ข้อผิดพลาดที่ทำกันมากที่สุดสำหรับมือใหม่ที่กำลังเริ่มหาเงินจากมือถือครับ นั่นก็คือการไปก๊อปปี้งานของคนอื่นครับ หรือไปเอาสิ่งที่แชร์กันใน ไลน์ แชร์กันใน Facebook เอามาลงครับผม เพราะว่าเรานึกไม่ออกว่าเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรดี เราก็เลยเลือกที่จะดูดคลิปใน ไลน์ ต่างๆ ที่เขาส่งกันเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เอามาลงในช่องของเราครับ ไม่ว่าคุณจะทำช่องใน TikTok ในไหนก็ตามนะครับผม หากว่าเราไปเอาคลิปไอ้พวกนั้นน่ะเอามาลงในช่องของเรา อย่าคิดว่ามีแต่เราคนเดียวนะครับที่เอามาลง หรือบางคนคิดว่าเอ๊ะฉันไปเอาช่องของต่างประเทศคลิปของต่างประเทศ พวกเหตุการณ์จากจีนหรือเหตุการณ์จากที่ต่างๆมาลง ก็ไม่ได้นะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าวันนี้เขามีระบบ เอ ไอ ในการตรวจจับสิ่งต่างๆครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำได้ คุณอาจจะดูไอเดีย เช่นเวลาคุณดูช่องต่างประเทศนะ เขากำลังทำโฆษณาเกี่ยวกับเจ้าแมวกวักอะไรแบบนี้เนี่ย เอ๊ะเขาก็ทำสวยทำดีนะ เราชอบจังเลย คุณสามารถที่จะถ่ายคลิปวิดีโอ หรือว่าถ่ายรูป หรือว่าเอาเรื่องราวในลักษณะนั้นที่คล้ายๆกันมาทำก็ได้นะครับ แต่คุณต้องถ่ายเองทั้งหมดนะ อย่าไปเอาข้อความของเขาอะไรมาทำเอง อย่าไปเอาส่วนใดส่วนหนึ่งมาทำมามามาใส่ในช่องของเรามาเป็นส่วนหนึ่งของคลิปวิดีโอของเราหรือรูปถ่ายของเรานะครับ ให้ถ่ายเองทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่ควรที่จะถ่ายรูปหรือว่าไปดึงรูปจากเว็บไซต์ต่างๆ เอามาแปะทำเป็นสไลด์โชว์ อันนี้ก็ไม่ดีนะ มันดูแล้วมันไม่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นหากสมมติคุณอยากจะขายแมวกวักแบบนี้ใช่ไหม อาจจะไม่ต้องซื้อนะ ไปขอยืมของเพื่อนของญาติของใครก็ได้ เอามาถ่ายแล้วก็ถ่ายสวยๆ คุณอาจจะอธิบายหรือไม่อธิบายเป็นคำพูดก็ได้ ใส่เป็นตัวอักษรไปก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นข้อห้ามนะ มันจะมีข้อห้ามหลักๆเลย สิ่งที่คนมือใหม่ทำพลาดมากๆเลยก็คือไปเอาลิงก์ไปเอาไปเอาวิดีโอ ไปเอารูปถ่ายจากไลน์ต่างๆนะครับ จากสื่อโซเชียลต่างๆ เอามาทำในช่องของตัวเอง เอามาสร้างคลิปวิดีโอของตัวเอง อันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ อย่าทำเลยนะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราพลาดอาจจะพลาดไปได้เลย เพราะบางครั้งการสมัครในแพลตฟอร์มต่างๆ อาจจะต้องใช้บัตรประชาชนของเรานะ เลขประจำตัวประชาชนเบอร์โทรของเรา หากว่าเราโดนแบนขึ้นมานี่นะ เราจะใช้บัตร เอ่อ เราจะใช้เบอร์โทรศัพท์นั้นในการสมัครไม่ได้อีกเลย บางคนบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรก็เปลี่ยนเบอร์สิ อย่าลืมนะครับว่าบางครั้งมันแบนถึงระดับ ไอ พี เลยนะ แบนถึงเลขประจำตัวประชาชนเราเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำแบบนั้นนะครับ ข้อห้ามต่างๆนะ ความรุนแรง การเอ่อ เหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆนะครับ ผมการเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่ผิดกฎหมายต่างๆนะครับ หรือการทารุณกรรมสัตว์ การทำร้ายเด็กอะไรพวกนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ที่จะมาสร้างคลิปวิดีโอของตัวเองครับ ให้หยิบเอาอะไรก็ได้ในบ้านของเราเนี่ย หยิบอะไรก็ได้ครับ เอามาลองหัดลองพูดลองทำดู จะเป็นแค่ยาสีฟันหรือว่าแชมพูอะไรก็ได้นะครับ มาถ่ายคลิปวิดีโอมาอธิบายเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น แล้ววันหนึ่งคุณอาจจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เบอร์ใหญ่ของประเทศไทยเลยก็ได้นะครับ